แกกลัวลืมหรือเปล่า
ครับ
แกก็บอกนี่นะตัวนี้นะตัวนี้นะตัวนี้นะแกก็พูดแค่นั้น
ค่ะ
ก็สะดุ้งตื่นเลย
อืม ตัวนี้นะ
พอตื่นก็ใช่ตัวนี้นะตัวนี้นะไม่ดังเท่าไหร่พอครั้งที่สามมันก็บอกตัวนี้นะแกก็จะเหมือนเหมือนให้เราสะดุ้งตื่นอะ
ครับ
ค่ะ
สะดุ้งขึ้นมามันก็ตีสองกว่า
ฮ้องบอกสาม
อ๋อ
เทื่อติดเลยเนาะค่ะ
ใช่
ครับ
พอตื่นมาไม่กระสวดมนต์ธรรมดาเสร็จมันก็ไปเปิดตำราพรหมชาติดู
ครับ
เขาก็เขาก็ว่าฝันช่วงตีสองอ่ะฝันแม่น
ครับ
ค่ะ
อืมประมาณถ้ายิ่งคนฝันกลางวันยิ่งแม่นเขาว่างี้นะในตำราพรหมชาตินะคะ
อืมครับ ครับ
นั่นแหละก็เลยว่าเอออาจจะเป็นนิมิตที่ดีนะมั้ง
ครับ
พอฝันที่ไรก็เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวอะไรอาจจะร่มเย็นเป็นสุขแล้วมั้ง
ครับ
ค่ะ
อืมประมาณนั้นนะคะก็เห็นแค่นั้น
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่า อั่น ที่คุณแม่ให้มาก็ตรงกันกับที่แม่เว้ามื้อนั้นเดะ มื้อเรามาต่องวดทีแรกเพิ่นว่า อั่น พญานาค สองสาม ตัวเนาะ
อืม
จำได้บ่ ตอนนั้นบ่ทันได้ตัวเลข
ที่
อืม
อ่าที่หลังจากอันหวยออกแล้วน้องน้องแอดมินก็มาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนั้นแม่ก็เกริ่นเกินนิดๆ
ครับ
เพราะแม่ยังไม่แน่ใจใช่ไหมล่ะแต่อันนี้มันเหมือนฝันเลยนะฝันเหมือนเป็นจริงอ่ะแหละเนาะ
ครับ
มันก็ไม่มันไม่รู้อ่ะท่านนิมิตให้เห็นอย่างนั้น
อืม ครับ ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะแม่เนาะ
เป็นเรื่องเป็นราวแต่ส่วนมากของแม่เองอ่ะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
บางครั้งแม่ไม่ไปทำกับต้นไม้หรืออะไรแม่ก็จะมานิมิตของอย่างนี้แหละ
ครับ
จะให้เห็นแบบนี้
ค่ะ บางทีก็ฝันเนาะ
คือบาง ใช่เพราะว่าบางครั้งถ้าไปนี่ออกข้างนอกบ่อยจิตแม่จะโดนวิญญาณคนอื่นสิงเพราะว่าเราจิตคนเรามันก็เหมือนมนุษย์ธรรมดาแต่เวลาปู่เข้าก็จริงแต่เวลาออกมาแม่ก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเนาะ
ค่ะ
อืม ครับ
อาจจะไปถ้าไปป่าช้าบ่อยๆอย่างเนี้ยมันมันจะไม่ดีจิตมัน
อืม ครับ
ค่ะ
จะโอกแล้วเราจะไปขอหวยข้างนอกมันก็อันตรายหลาย
ครับ
อืม
รูปแบบ
ครับ
ท่านอาจจะสงสารเมตตาหรือเลยก็เหมือนมันไม่ต้องให้ไปไหน
ค่ะ จ้ะ
ครับ
ส่วนมากก็จะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เนาะ ปู่ ปู่อยู่บ้านก็มาบอก
ใช่
ค่ะ บ่ต้องออกไปไสเลยเนาะค่ะเนาะ
ไม่ให้ออกไปไหนเพราะแกก็สงสาร
ค่ะ
ครับ
ร่างด้วยแหละสงสารตัวแม่เองแหละว่าร่างกายไม่แข็งแรงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นหลายโรคแล้วเกินอืมก็ไม่มีอะไรค่ะก็ก็ตามนิมิตของแม่แล้วทีนี้เลิกของการตั้งศาลสัจจะคือสัจจะ
อืม ครับ
แต่แม่ก็ไม่รู้ว่าเลิกจะก่อนที่สิบหกแล้วค่ะแต่ยังไม่ทราบว่าจะเวลาไหนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้น้องแอดมินน่ะไลฟ์สดอีกทีนึงเ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
พราะว่าหาเลิกช่างมันยังไม่เสร็จ
ครับ
ทำยังไม่เสร็จค่ะเพราะงานก็เยอะด้วยช่วงนี้เพราะว่า
ครับ
มันใกล้เดือนหกปกติน่ะตั้งศาลเนี่ยเขาต้องทำเดือนหกเขาไม่เคยทำเดือนห้า
อ๋อ ครับ
ตั้งศาลพระภูมิเมืองเจ้าที่อย่างเงี้ยตามโบราณโบราณมาเลยเขาไม่ให้ตั้งเดือนห้า
ครับ
เขาให้ตั้งเดือนหก
อืม
ก็ต้องรอเลิกของของเดือนหกอีกนิดนึง
อ๋อ ครับ
ตามประเพณีคนโบราณที่บ้านนี่นะ
ครับ
ตั้งอะไรก็แล้วแต่งานแต่งงานอะไรเขาไม่ให้ทำเดือนห้างานมงคลก็แล้วแต่ต้องทำเดือนหกค่ะ
ครับ
ไม่กี่วันหรอกค่ะเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะ
อืมครับ ก็คือว่าจะมาไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ดูใช่ไหมครับแม่
ใช่
อืม ครับ
แต่จะไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์ที่บ้านแม่นะต้องไปที่นู่นเพราะว่า
ครับ ไปที่ ที่ตั้งให้ปู่
ไปใช่ค่ะไปตั้งให้ที่ป่าช้านั่นแหละ
ครับ
ที่ที่ที่อ่ะอธิษฐานไว้ให้นั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
อืม
ประมาณนั้น
เผื่อปู่สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะได้เห็นใจเนาะแม่เนาะ เขาจะได้มา
ใช่เพราะเราทำจริง
ครับ
เราถึงจะมีเงินมากเงินน้อยคือเราตั้งใจในความศรัทธาท่านก็อาจจะโปรดปรานก็ได้
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
ก็แล้วแต่ความเชื่อของ เอฟ ซี เอา
ครับ
ค่ะเพราะว่าแม่สัจจะไปแล้วลั่นวาจาไปแล้วว่าทำก็คือต้องทำ
ครับ
ถึงจะมากจะน้อยถึงจะยังไงเราก็ต้องช่วยกัน
ครับ
มันก็สำเร็จมาทุกอย่างเลยค่ะแต่เลิกอ่ะยังไม่ได้แจ้งน้องแอดมินเพราะว่ามันยังไม่แน่นอนกับการที่ว่าเรือนไทย
ครับ
นะคะ
อืม
เพราะว่าทีแรกว่าจะสั่งเขาทีนี้พ่อเป็นช่าง
ครับ
ซื้ออุปกรณ์มาทำเองหมดเลยงบมันก็
อ๋อครับ
ตามที่เราพูดกันไว้นี่แหละค่ะ
ครับ
ก็ตามนั้นเลย
อืม ก็เดี๋ยวรอแม่ หาฤกษ์หายามได้ก่อนใช่ไหมครับแม่
ต้องหาฤกษ์ค่ะเดี๋ยวจะแจ้งน้องแอดมินไปอีกทีหนึ่ง
อืมครับ
แต่ก็ก่อนวันที่สิบหกอะค่ะแต่ก็ยังไม่ได้คือต้องรอช่างเสร็จอะเอาง่ายๆเนาะถ้าช่างบ้านเรือนไทยเสร็จแม่จะแจ้งน้องแอดมินไปว่า
ครับ
เดี๋ยวหาฤกษ์วันนี้นะวันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไลฟ์สดให้ดูอีกทีนึง
ครับ ครับ
จะเป็นแนวทางอีกครั้งหนึ่งอะไรก็
ครับ
รอว่ากันใหม่
อืม
แต่จะไม่ได้ให้คนไปเยอะนะเดี๋ยวไปกันแค่
ครับ
ค่ะ
สามคน
ครับ
ไปหลายก็
มันมันวุ่นวายเพราะเมื่อกี้แม่ก็วุ่นวายมากกว่าจะ
วุ่นวายนะคะ
อืม
อะไรหลายๆอย่างเนาะเราไม่ต้องเอ่ยกันหรอก
ครับ
เอาไปเงียบ ๆ ก็ได้เนาะแม่เนาะ
ไปเงียบๆเอา
ให้เอฟ ซี เบิ่งในไลฟ์สดเอา
เพราะเมื่อกี้คนไปเยอะมันก็หลายคำพูดหลายแง่มุม
ค่ะ
แล้วคนเป็นอันตรายคือตัวแม่เอง
ค่ะ
อืม ครับ
อืมอันนั้นค่ะก็ไม่มีอะไรเนาะ
ครับ สำหรับแนวทางที่ปู่มาให้เป็นตัวนี้แม่เห็นในลักษณะไหนครับ ที่แก ที่แม่เห็น
เห็นในลักษณะแล้วพูดตรงๆก็คือไม่เห็นนะเห็นเลขอ่ะ
เห็น
อ๋อ เป็นตัวเลยใน
อื
เห็นเป็นตัวไม่
ฝัน
ม
ไม่แต่ความใบ้คือแม่ชอบใจตรงที่ว่าเห็นปลาเงินปลาทอง
อืม
อืม ครับ
ลักษณะมันตรงกันไง
ครับ
ปลามันก็เปรตอยู่แล้วเนาะ
ครับ
อืมอันนี้ความฝันน่ะแล้วผู้หญิงอ่ะเขาก็มีสามมีสี่มันก็ตรงกันอ่ะถ้าถ้าตีตัวแม่เป็นผู้หญิงแม่ฝัน
ครับ ครับ
มันก็ต้องมีเลขนี้ใช่ไหมอืม
ครับ
เพราะว่า
และไอ้ไอ้คำว่าเจ็ดนี่ก็คือเราจับไง
อ๋อครับ
อ่าจับความหมายเนาะ
ครับ
แม่ก็ได้จับด้วยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เห็นเห็นชัดเลยแต่ไม่ได้เห็นที่
ครับ
ที่เรือนไทยที่น้ำนะกลับมาบ้านคือในนิมิตเดียวกันเลยกลับมาบ้านแล้วปู่ก็ให้เห็นเป็นตัวเลขแล้วเมื่อคืนแกก็ชี้ไปเพราะว่าแม่เอาไปนอนใต้หมอนสามสามวัน
ครับ อืม ครับ อืม
ครบสามวันเมื่อคืน
ครับ
ค่ะ
อ่าแกก็บอกตัวนี้นะตัวนี้นะพอของสุดท้ายแกบอกตัวนี้นะแม่ก็สะดุ้ง
อืมครับ
ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ตีสอง
ครับ
กว่าๆ
ค่ะ
อืมแล้วก็มาเปิดหนังสือดูมันก็ก็บอกถ้าฝันช่วงตีสองจะฝันแม่นเหมือนจิตเรากำลังนอนหลับสนิทอ่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
จิตเราสนิทแล้วทีนี้เทพก็ท่านมาประทานให้อย่างเงี้ยแล้วแต่ความเชื่อเนาะ
ครับ ครับ
อืมบางคนฝันบางคนก็บอกฝันอย่างงู้นอย่างนี้กินเยอะฝันเยอะอันนี้มันแล้วแต่ความคิด
<chuckles> ครับ
ค่ะ
เออเพราะแม่ไม่แบบ
ฝันเราก็เว้าไปตามฝันเนาะแม่เนาะ
ใช่ไม่ไม่บังคับใครบางคนก็บอกกินมากนอนมากฝันมากอ่ะแล้วแต่ค่ะเด็กของแม่คือจิตของแม่มันมาอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
แม่ฝันเคยได้งวดที่แล้วก็ฝัน
ครับ
เดี๋ยวก็ปู่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วแม่ แม่ชอบตัวไหนที่สุดคะแม่ ที่เลามาบอกนี่
เอาตัวจริงๆเลยนะ
ค่ะ
แม่ก็ชอบเจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า
อ่าแต่เป็ดก็คือลองเพราะว่ามันเป็นปลา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมมันมันมันก็คือแบบแต่แม่ชอบอะนะ
อืม
ชอบมากแต่แต่เป็ดก็ไม่ทิ้งอะ
สามเก้านี่สิตรงกันกับที่คุณแม่เพิ่นเว้าให้ฟังแต่ต่องวด ว่า อั่น พญานาค สองสาม ตัวเนาะ เพิ่นบอกใน ๆ เนาะ
ใช่งวดงวดนั้นน่ะแต่แต่แม่ไม่แน่ใจเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันมันตรงกันเห็นไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมมันตรงกันเนาะ
มันนิมิตคล้ายๆว่ามันตรงกันเมื่อมันไปปาฏิหาริย์แล้วมันมีอะไรดีสิ่งดีๆเข้ามานั่นแหละ
ครับ
นะ
แต่ว่าชอบที่สุดก็จะเป็น เจ็ดสามเก้า เนาะค่ะแม่
ที่ชอบนะในใจนะ
ค่ะ เลข
ครับ
แต่ความรู้สึกลึกๆก็เป็ดก็ปลา
อืมครับ
แปดก็มีโอกาสมาเนาะค่ะ <chuckles>
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าไม่แน่ใจ
ค่ะเพราะเราก็
ครับ
แต่
ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะ
ก็ใช่แต่แต่มันมีปลาเงินปลาทองมาไง
ครับ
แล้วงวดก่อนมันมีพญานาคใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมแต่งวดนี้ไม่มีพญานาคมีปลาเงินปลาทองเป็นตัวเท่าแขนเลยว่ายน้ำใสเหี่ยวเลย
อืม ปลาก็เป็น
อืม
แปด
อืม
นะคะ
แล้วก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะคะตีเอา
ครับ
งวดที่แล้วบางคน
อืม
เอฟ ซี ก็ตีเอาแล้วแต่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เนาะ
ผู้เพิ่นมีดวง
อืม
ลางเทื่อเพิ่นก็ไปตีเอาเอง ก็ตีบ่คือหมู่จั่งซี้ก็มีเนาะแม่เนาะ
ครับ
ใช่แล้ว
ตีบ่คือเราก็ได้
แล้วแต่
อืม
แต่มันก็ไม่ได้หนีตัวที่แม่ให้ไปอะเนาะมันก็อยู่ในหลักนั้นแต่เราก็ถ้าเรารู้ขนาดนั้นเราก็ต้องโอ้โหอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจุดไหนจุดไหนก็แล้วแต่เอฟ
ครับ ครับ
ซี ไปจับวางเอาเองใช่ไหมอืมบางทีก็แม่เล่าความฝันแค่นี้แม่ก็บอกว่าตัวนี้ตัวนี้แค่นั้นแหละแต่บางที
ครับ อืม ครับ
เอฟ ซี อยากไปจับวางตรงไหนเหมือนงวดที่แล้วอ่าให้ไปหนึ่งเก้า น้องแอดมินก็ลงหัวหนึ่งหกบางคนก็ไปจับคู่กันอันนั้นมันแล้วแต่ความความรู้สึกของ
ครับ
เอฟ ซี เขาเนาะ
ครับ
อืมคนมีดวงเยอะก็เยอะคนไม่มีดวงก็ว่าไม่ได้ซื้อมั่งอะไรมั่งก็แล้วแต่
ครับ
อืมเราบังคับเขาไม่ได้หรอกค่ะเรื่องพวกนี้เป็น
อืม
ค่ะ
รัฐบาลเนาะ
ครับ
อืมแล้วแต่บางคนโชคมีบางคนโชคไม่มี
ครับ
อืมบางคนเปิดดวงไปแล้วก็ดีบางคนก็เรื่องดูดวงบางครั้งก็ต่อว่าแม่หลอกลวงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแม่ไม่ได้มาหลอกลวงใครนะ
อืม ครับ
แม่บอกตรงนี้เลยเพราะว่าแม่น่ะมีอาชีพหลายแบบแม่ไม่ได้เปิดสำนัก
ครับ ครับ
แม่ก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งถ้าใครเดือดร้อนมาแม่ก็ช่วยบางครั้งแม่ก็
ค่ะ
อืม
เสียใจนิดนึงแหละ
ครับ
บางคน
ค่ะถ้าใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องโทรมาเนาะค่ะเพราะว่าคุณแม่ก็บ่ได้เปิดสำนักอิหยังเนาะคุณแม่ก็คนธรรมดาเนาะค่ะ
ใช่ บาง บางครั้งโทรมาก็พิมพ์มาว่าในไลน์ว่ามาหลอกลวงหรือเปล่าแม่ก็เสียใจแหละแต่แม่ก็ไม่ได้เป็นไรแม่ไม่ได้เคยหลอกลวงใคร
ครับ
ค่ะ
ชีวิตนี้แม่ก็เป็นลูกชาวนาเหมือนกันนั่นแหละเนาะ
ครับ
ไม่ได้ไปเปิดสำนักตั้งตัวเองอุตริว่าตัวเองมีเวทมนต์คาถาอะไรปานนั้น
ค่ะ
ครับ
แต่คือถ้าใครเดือดร้อนใครตั้งใจใครจิตใจศรัทธาดูจริงๆคือถ้าโทรไม่ติดก็โทรบ่อยๆเพราะว่าแม่น่ะทำหลายอย่าง
ครับ
เนาะชีวิตประจำวันทุกวันบางทีนอกจากว่างบางทีก็บางทีน้องโทรมานัดเออดูได้อะไรอย่างเงี้ยบางทีแม่ไปธุระอะไรเงี้ยพรุ่งนี้แม่ก็ไม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะยิ่งหน้าทำนาด้วย
ค่ะ
ยิ่งยิ่งจะยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็สิได้ไปเฮ็ดนาเฮ็ดหยังก็บ่ค่อยว่างเนาะค่ะ
ค่ะ
นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางต่องวดของแม่นางนะครับผมประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเนาะเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางก็มีมีความเสี่ยงเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดให้ เอฟ ซี พิจารณาดูแนวทางนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ